จบกันไปแล้วค่ะทุกคนสำหรับเกมการแข่งขันโคโววีลีกเกาหลีใต้ดุเด็ดเผ็ดมันจริงๆค่ะระหว่างทีม High Pass Expressway ของโมเมธนชากับทาง Red Spark นะคะที่มีเมกาวตีอยู่ในทีมค่ะแข่งกันไปทั้งหมดห้าเซตค่ะทุกคนและในเกมการแข่งขันครั้งนี้นะทาง Red Spark เนี่ยเอาชนะไปก่อนในเซตที่หนึ่งนะคะจริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่เซตแรก High Pass เนี่ยมาดีเหมือนกันนะแต่ว่าเมกาวตีมีความเด็ดขาดมากกว่านะคะขึ้นตีขึ้นตบรวมกันกับโจวาน่านะคะก็ช่วยกันนะคะสองคนนี้นะช่วยกันทำคะแนนให้กับทางเรสปาร์คมากชนะไปก่อนค่ะด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม ค่ะในเซตที่สองนะคะก็จะมีจังหวะที่โมเมทำคะแนนได้หลายแต้มเหมือนกันค่ะช่วงจังหวะคะแนน เจ็ดต่อสี่ สิบสองต่อห้า แล้วก็ สิบห้าต่อเจ็ด นะคะจะเป็นช่วงที่โมเมนั้นทำได้ดีมากๆบูเคอริกเองนะก็จะมีช็อตที่บล็อกลูกตบของเมกาวตีได้เหมือนกันค่ะเซตที่สองเนี่ยบูคริกมาดีมากๆเลยนะแล้วก็จอนแซยังนะคะที่ใส่เสื้อเบอร์สี่ของทางไฮพาสก็ทำดีเช่นกันค่ะตบเป็นแต้มให้กับทีมได้เหมือนกันค่ะคะแนนในเซตที่สองนี้นะคะนำห่างเลยค่ะไฮพาสยี่สิบเอ็ดนะเรสปาร์คสิบเอ็ดค่ะห่างกันถึงสิบแต้มเลยแล้วเรสปาร์คเนี่ยก็พยายามทำแต้มไล่ขึ้นมาเรื่อยๆเป็น สิบหกต่อยี่สิบสอง ค่ะโค้ชเนี่ยก็จะมีจังหวะที่ให้โมเมออกไปพักเพื่อเก็บแรงด้วยนะในช่วงกลางกลางเซตนะคะตรงนี้เนี่ยต่ายก็มีความคิดเห็นว่าโค้ชคงอยากให้ตัว local เนี่ยได้ลงมาลองสนามบ้างนะเพราะว่าเห็นว่าคะแนนเนี่ยมันเริ่มจะอยู่ตัวแล้วแล้วอีกอย่างก็อยากจะให้น้องโมเมธนชาเนี่ยเก็บแรงไว้ด้วยนะคะแต่สุดท้ายในช่วงปลายเซตที่สองโค้ชก็ส่งธนชาลงกลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะและธนชาเนี่ยกลับมาในครั้งนี้ก็อยู่ในตำแหน่งหัวเสานะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยธนชาเนี่ยจะถนัดในตำแหน่งบีหลังมากกว่าแต่ไม่เป็นไรค่ะไม่ว่าอยู่ในตำแหน่งไหนน้องก็ทำผลงานได้ดีจริงๆค่ะสุดท้ายก็จะเป็นทาง High Pass Expressway นะคะที่เอาชนะ Red Spark ไปได้ด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อสิบแปด ค่ะและตอนนี้เท่ากับว่าทั้งสองทีมนี้ก็มีคนละหนึ่งเซตเท่ากันแล้วนะคะเข้าสู่เซตที่สามค่ะทาง High Pass ขึ้นนำก่อนค่ะและในเซตที่สามเนี่ยก็รู้สึกว่าฟอร์มของทาง High Pass เนี่ยเข้าที่เข้าทางมากยิ่งขึ้นนะโมเมก็ช่วยทำแต้มได้ดีค่ะบูคริกเองก็บู๊ไม่ถอยค่ะแต่ว่าทางเมกาวตีกับโจวาน่าเนี่ยเขาก็ช่วยกันนะทางเรสปาร์คเนี่ยก็ได้แต้มจากสองคนนี้มาเยอะเช่นกันและน้องโมเมธนชาของเราเป็นคนปิดเซตที่สามนี้ไปได้อย่างสวยงามด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด นั่นเองค่ะเข้าสู่เซตที่สี่นะคะทางเรสปาร์คเหมือนมีแรงฮึดสู้มานะในช่วงต้นเซตเนี่ยทำคะแนนได้ดีมากๆค่ะขึ้นนำทางไฮพาสก่อนเลย แปดต่อสี่ นะแล้วน้องโมเมธนชาก็ทำแต้มที่ห้าให้กับทีมได้ จากนั้นเรสปาร์ก็ไล่คะแนนขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะ จนดูเหมือนว่าทางไฮพาสเนี่ยจะตามไม่ทัน เซตนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะว่าเมกาวตี top form จริงๆค่ะ ตีเนี่ยฝังเลยนะคะ ตีทีนึงเนี่ยบอลตายเลยนะ ไล่ยังไงก็ไล่ตามไม่ทันสำหรับทางไฮพาสนะคะ แล้วในช่วงปลายเซตนะ ช่วงลูกสุดท้ายเนี่ยทางไฮพาสก็ตีลูกออกไปเองค่ะ กลายเป็นว่าทางเรสปาก็เอาชนะไปได้ในเซตที่สี่ เท่ากับว่าตอนนี้มีสองต่อสองเซตเท่ากันแล้วนะคะทุกคน เข้าสู่เซตที่ห้าเป็นอะไรที่ดุเด็ดเผ็ดมันจริงๆค่ะ เป็นอะไรที่ลุ้นมากๆเลยนะ เซตที่ห้านี้เนี่ยต่างฝ่ายก็ต้องการชัยชนะด้วยกันทั้งคู่ แล้วก็จะมีจังหวะที่เป็นปัญหาด้วยนะคะ ก็คือจังหวะ over net ของเอ่อทางเรสปาร์คนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย การตัดสินในครั้งนี้เนี่ยอาจจะมีคนที่ไม่พอใจโดยเฉพาะโค้ชของทางเรสปาร์คเนาะมันควรที่จะเป็นคะแนนของทางเรสปาร์คมากกว่าหรือเปล่าอันนี้ต่ายเองก็ไม่มั่นใจนะคะแต่ว่าสุดท้ายโค้ชก็ตัดสินให้เป็นคะแนนของทางไฮพาสนั่นเองค่ะเราคนดูเนี่ยก็ลุ้นจนแบบเกือบจะเป็นลมเลยนะคือแบบมันลุ้นมากๆจริงๆอะค่ะทุกคนโมเมทำคะแนนได้ดีมากๆเลยนะในเซตที่ห้านี้จะมีช่วงที่โมเมนั้นเสิร์ฟ ace ด้วยนะคะสุดยอดจริงๆสำหรับน้องโมเมคะแนนของทางไฮพาสขึ้นนำหกต่อสี่แล้วก็ขึ้นนำอย่างต่อเนื่องเป็นสิบต่อเจ็ดค่ะโค้ชของทางเรสปาร์ก็เริ่มเครียดนะคะเรียกลูกทีมมาคุยค่ะคราวนี้เนี่ยทางเรสปาร์ก็พยายามทำคะแนนไล่ขึ้นมาเรื่อยๆจนเข้ามาใกล้ทางไฮพาสมากขึ้นนะคะสกอร์เนี่ยอยู่ใกล้กันเลยสิบสามต่อสิบสองนะและสุดท้ายค่ะในลูกสุดท้ายเนี่ยเป็นลูกที่แบบสุดยอดจริงๆนะ มือเซตของทางไฮพาสเนี่ยส่งบอลให้โมเมโมเมก็ตบไปทีหนึ่งก็บอลยังไม่ตายค่ะเขาก็ defense ไว้ได้นะคะโมเมตบไปครั้งที่สองบอลยังไม่ตายอีกค่ะมือเซตไม่ลดละความพยายามจริงๆส่งบอลให้กับน้องโมเมครั้งที่สามค่ะคราวนี้น้องโมเมบอกว่าไม่ตบและหยอดแล้วกันกลายเป็นว่าได้ค่ะในที่สุดนะคะก็ได้แต้มแล้วก็เอาชนะไปด้วยสกอร์สิบห้าต่อสิบสามค่ะโอ้โหน้องโมเมธนชชาของเราสุดยอดจริงๆนะคะการดูเกมการแข่งขันในครั้งนี้เนี่ย ต้องบอกว่าลุ้นจริงๆค่ะใครที่ได้ชมการแข่งขันสดนะคะจะต้องรู้สึกเหมือนต่ายอย่างแน่นอนมันลุ้นมากๆอ่ะนะแล้วก็ดีใจกับน้องมากๆแล้วก็เห็นความทุ่มเทของโมเมธนัชชาจริงๆทำมาทุกอย่างนะคะเพื่อประโยชน์ของทีมนะและเกมการแข่งขันในครั้งนี้ก็เป็นโมเมธนัชชาค่ะที่ได้ เอ็ม วี พี นะก็ถือว่าเป็น เอ็ม วี พี ครั้งแรกของน้องโมเมเลยทีเดียวนะคะการแข่งขันในครั้งนี้จะเห็นได้ชัดอีกอย่างหนึ่งเลยนะว่าเพื่อนเนี่ยไว้ใจโมเมมากๆนะคะนับถือน้ำใจของมือเซตจริงๆไว้ใจถึงขนาดว่า เออโดยส่วนตัวต่ายมองว่าส่งให้บูคริกก็ได้นะคะตำแหน่งที่บูคริกอยู่นั้นมันก็สามารถที่จะทำแต้มได้แต่มือเซตก็ย้ำไปให้โมเมนั่นเองนะคะถือว่าต้องการจะให้โมเมตีเลยนะคะโอ้โหถือเป็นอะไรที่ดีจริงๆค่ะพอดูแล้วมันมันดีใจอ่ะนะตื้นตันนะคะจนแบบน้ำตาคลอเบ้าเลยก็ว่าได้นะคะและเกมการแข่งขันในครั้งนี้มันสนุกด้วยนะทุกคนก็ดีใจกับทางไฮพาสแล้วก็ดีใจกับน้องโมเมด้วยที่เอาชนะได้ดีใจกับน้องโมเมที่ได้ MVP ครั้งแรกในโคโววีลีกเกาหลีใต้ด้วยนะคะต้องขอขอบคุณแฟนๆวอลเลย์บอลทุกท่านที่ติดตามรับชมกันมาจนถึงช่วงท้ายคลิปค่ะมีความคิดเห็นว่าอย่างไรหรืออยากมีอะไรแนะนำติชมต่ายก็สามารถคอมเมนต์กันได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ